ไอ้ผู้ชายเฮงซวย <laughs> ตกลงมาตุยต่อหน้าต่อตา เริ่มเสียมคืนแล้วนี่มันตรงนี้ มาต่อ EP 4ให้เสียเวลานะคะ หลังจากตอนที่ 3 ที่ค้างไว้ที่ยายเรนะทะเลาะกับพระเอกบนรถแล้วก็เปิดประตูลงมายายเรนะหันกลับมาเห็นทุกคนกำลังจ้องอยู่นางก็เลยฉวยโอกาสแสดงฉาก love scene กับพระเอกนะให้ทุกคนเข้าใจผิด คุณพี่ก็ปฏิเสธหน่อยไหม เดี๋ยวคุณพี่เหม็นปากอยู่หรือยังไง ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นยายเรนะก็คือได้กลับมารถนางเอกเหมือนเดิม พระเอกก็คือกลับคนเดียวเด้อ ระหว่างทางที่กลับมาเนี่ยบรรยากาศกระอักกระอ่วนนี้มันคืออะไรกันนะ สุดท้ายเรนะก็เลยพูดขึ้นมาว่า เอ๊ะใกล้จะถึงบ้านนางเอกแล้วนี่ ฉันขอลงห้องนางเอกด้วยละกัน นางเอกก็งงว่าอ่ะไปทำไม เรนะก็คือไปเยี่ยมห้องนางเอก นางก็แบบโอ๊ยไม่ได้มานานแล้ว เธอจัดห้องใหม่หรออะไรอย่างงี้นางเอกก็ใช่ เอาอันนั้นลง เอาอันนี้มาเพิ่มอะไรประมาณนี้นางเอกก็รู้สึกว่าบรรยากาศนี้มันแปลกๆนะ เรนะมันมาห้องเราอ่ะต้องคิดทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลย นางเอกก็เดินไปรินน้ำระหว่างที่เดินไปรินน้ำนางเอกก็เลยแบบอ่ะลองเซิร์ฟคำถามนางดูสิว่าเอ้าเรนะเหตุการณ์เมื่อกี้คืออะไรหรอ ไม่คิดว่าเธอกับหัวหน้าซูซูกิจะแบบสนใจด้วยหรอ นางเอกก็แง่สิ ฉันก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าเธอเป็นคนที่รุกแรง แต่ก็ไม่คิดว่าอะไรจะทำอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบค่อนข้างช็อกไป น่ากลัวยายเลนะบอกวันที่กลับจากงานเลี้ยงรุ่นอ่ะฉันเห็นนะที่เธอกับหัวหน้ากางร่มไปด้วยกันนางเอกก็เลยแก้ตัวว่าอ๋อตอนนั้นอ่ะจริงๆไม่มีอะไรหรอกฉันอ่ะออกไปข้างนอกแล้วบังเอิญว่าหาทางกลับสถานีรถไฟไม่เจอก็เลยแบบเจอหัวหน้าก็เลยไปด้วยกันยายเลนะบอกอ๋องั้นเหรอมันเป็นความตึงเครียดระหว่างการแสดงละครระหว่างนางเอกและนางร้ายเว้ยนางเอกบอกเข้าใจแล้วที่วันนั้นหันหน้ามานิดนึงก่อนจะวิ่งกลับไปนั้นคือจงใจอยากจะให้เราเห็นเยเรนะไม่อยากให้เราได้สิ่งดีๆกว่าตัวเองขอโทษนะคะหัวหน้านางเอกมีแผนในใจละที่มันเป็นโชคชะตาลิขิตเนี่ยหมายถึงหัวหน้าใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะฉันคงเป็นห่วงเธอมากเลยนะนี่ก็น่าเจือนละห่วงอะไรก็เรื่องข่าวลือหัวหน้าเรื่องนั้นน่ะนี่เธอไม่รู้จริงๆเหรอนางเอกเริ่มเสียมคืนแล้วนี่มันตรงนี้เธอโอเคไหมนางเอกถามโอเคจริงๆเหรอเขาเป็นคุณชายที่แบบไล่จีบพนักงานหญิงไปทั่วบริษัทตั้งแต่เด็กใหม่ยันหัวหน้าอาวุโสหลายคนกรี๊ดเขาเพราะว่าไม่รู้เรื่องเลยนะนางเอกใส่ไฟเต็มที่ขนาดฉันเขายังเข้ามาคุยด้วยเลยฉันไม่อยากให้เรนาต้องโดนไอ้โรคจิตหน้าขนลุกหลอกเอานะเรนาทนไม่ได้ต้องแบบฉันรู้แล้วจริงๆอ่ะเขามาต้อฉันฉันก็แบบเล่นตามน้ำไปจริงๆฉันรู้หรอกว่าเขาเป็นคนยังไงแง่สิผู้ชายธงแดงแบบนั้นใครจะไปจริงจังล่ะนางเอกบอกเข้าทางกูเลยเลิศเอาจริงเลยนะฉลาดหรือเง่าเนี่ยถ้าเรนาเง่าเนี่ยมันความสนุกมันก็จะลดลงนะเพราะว่านางเอกฉันเดินเกมได้เลิศมากตัดฉากมาที่น้องพระเอกไลน์ไปหาพระเอกว่าเหตุการณ์เมื่อวานมันคืออะไรอ่านอย่างนี้ตอบมาเดี๋ยวนี้ทำไมถึงทำอย่างนั้นพอมิกุมาถึงที่ทำงานนะก็โดนหัวหน้าผู้ชายเรียกไปให้เอางานเนี่ยกลับมาทำใหม่แต่ว่ามิกุไม่ใช่คนยอมคนจ้ะนางก็เลยบอกว่าตรงไหนคะที่ไม่เข้าใจตรงไหนที่ให้ทำใหม่คะฉันเนี่ยก็ย่อออกมาให้มันเข้าใจง่ายที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้ไม่ทราบว่าตรงไหน ชี้ออกมาให้ดูหน่อยได้ไหมคะฉันส่งงานไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วคุณก็ดองไว้อยู่นั่นแหละคุณไม่อ่านสักทีจนมาวันนี้ใกล้ที่จะถึง deadline แล้วคุณมาบอกให้ฉันเอากลับไปแก้ใหม่จนไอ้หัวหน้าบอกว่าเออไม่ต้องแก้แล้วก็ได้มิกูบอกว่าเลิศค่ะไอ้หัวหน้าก็ได้แต่บ่นตามหลังว่าทำตัวแบบเนี้ยไม่มีวันได้เลื่อนตำแหน่งหรอกซึ่งนางเอกฉันก็เห็นเหตุการณ์นางเอกฉันก็คิดในใจว่าโหขนาดหลานสาวประธานยังโดนไอ้นี่ด่าเลยตัดมาฉากมาที่พระเอกฉันกำลังจะเข้าทำงานและเดินสวนกับนางมารจ้าโอ๊ย เลิศนะธาตุอากาศไปเลยสิ ยายเลยนะปากเบี้ยวขากรรไกรเลื่อนอีกแล้วเอ้าตัดมาตอนเลิกงานยังไม่จบยายน้องก็คือถามพี่ใหญ่เลยว่ากับยายเรนะคืออะไรใครจะอยากเห็นพี่จูบกับสาวพระเอกช็อกอ่ะชิบหายแล้วที่ทุกคนเค้นคำตอบคือแบบคิดว่าพระเอกเนี่ยจูบกับยายเรนะหรอแล้วทุกคนก็คือเมินพระเอกเดินผ่านก็คือเมินไม่มีใครสนใจพระเอกเลยพระเอกก็เดินมาที่ทำงานจะเดินสวนนางเอกพอเห็นนางเอกปุ๊บนางเอกเลี้ยวรถหนีค่ะพยายามหลบหน้าพระเอกอย่างเต็มที่พระเอกก็แบบฉันทำอะไรผิดกันแน่ได้เวลาเลิกงานแล้วค่ะนางเอกก็กำลังออกไปข้างนอกนะพระเอกมาดักรอนางเอกนางเอกฉันไม่รอจ้ะเดินสับวิ่งหนีเอาไปหลบงงๆอ่ะรีบดึงพระเอกเข้ามาจุ๊บเบาๆเบาๆเบาๆนางเอกรู้แผนของเรนาแล้วเหรอถ้านางเอกสนใจคนไหนอ่ะเรนาจะเปลี่ยนเป้าหมายไปเป็นคนนั้นแล้วก็แย่งทุกอย่างที่นางเอกรักไปไม่ต้องการให้นางเอกมีความสุขเพราะฉะนั้นนางเอกก็เลยจะต้องปกป้องพระเอกไว้โดยไม่ให้เห็นนางเอกอยู่กับพระเอกสองคนอ่ะเดี๋ยวได้ซีนโรแมนติกแล้ว นานอ่ะทุกคนมาคุยกันที่ร้านขนมหวานอีกแล้วอุ้ยน่ารักเนาะพระเอกถามว่าคุณกำลังเข้าใจอะไรผิดไหมนางเอกบอกว่าเข้าใจอะไรผิดเหรอคะพระเอกยังไม่ทันได้พูดอะไรนางเอกว่าขอโทษนะคะที่ทำตัวแบบนั้นที่บริษัทคือฉันไม่อยากให้เรนะเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันหรือว่าเราคุยกันทำไมล่ะครับก็ฉันไม่อยากให้เรนะเล็งเป้าหมายมาที่หัวหน้าไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรฉันพูดไปเรื่อยเปื่อยไม่ต้องสนใจหรอกค่ะแล้วก็ฉันขอโทษด้วยที่ฉันอาจจะแบบว่า ปล่อยข่าวลืออะไรที่มันแปลกๆคือฉันเป็นคนพูดเองนะคะก็อารมณ์ข่าวประมาณบอกว่าหัวหน้าเป็นผู้ชายที่ไม่เอาถ่านไล่ต้อสาวๆไปทั่วแต่ฉันบอกแค่เรนะเป็นคนเดียวนะพระเอกบอกว่ายังโกรธผมอยู่เหรอคะเปล่านะคะฉันไม่ได้โกรธหัวหน้ากับเรนะจะจูบกันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันเลยพระเอกก็ช็อกผมไม่ได้จูบผมไม่ได้มีอะไรถ้าคุณมองจากตำแหน่งนั้นอาจจะเห็นว่ามันเป็นแบบนั้นแต่เราสองคนไม่มีอะไรแน่นอน 200% นางเอกว่าไม่ต้องแก้ตัวเอาเป็นเอาตายขนาดนั้นก็ได้ค่ะคือผมอยากแก้ไขความเข้าใจผิดครับผมไม่อยากให้คุณเข้าใจอะไรผิดทั้งนั้น <gasps> ทำไมอ่ะเอ้ย ผมบอกคุณเรนาไปแล้วว่าผมไม่สนใจฮะคุณปฏิเสธเรนาหรออะไรเงี้ยเพราะว่านางเป็นแบบคนสวยไงเป็นคนฮอตไง <laughs> พระเอกฉันก็คือจำลองภาพที่บอกว่าวันนั้นคือไม่ได้จูบนะที่เขามาใกล้แต่เรนาพูดต่อหน้าผมอย่างนี้ว่าไอ้ผู้ชายเฮงซวย <laughs> คือแบบแทบจะกินหัวพระเอกอยู่แล้วสองคนก็ปรับความเข้าใจกันแล้วนางเอกก็พูดว่าฉันอยากจะเลิกมาเจอหัวหน้า2ต่อ2แบบนี้แล้วค่ะเพราะว่าฉันน่ะมีเรื่องที่จะต้องทำพระเอกก็งงๆนิดนึงก็พยายามคิดว่าทำไมแต่ก็ไม่กล้าถามนางเอกตัดภาพมาที่นางเอกอยู่บ้านนางเอกกำลังนั่งดูปฏิทินว่าวันนี้ในอดีตเราจะแต่งงานนะซึ่งตอนนั้นน่ะยายเรนะมันเพิ่งเลิกกับแฟนก็เลยไม่มีเวลาที่จะมารังควานนางเอกนางเอกก็เลยได้แต่งงานวันนั้นโดยไม่มีอุปสรรคสวัสดีจ้าเรนะ ขอบคุณนะที่ชวน เราไม่ได้เที่ยวด้วยกันแบบนี้มานานแล้วอุ๊ยได้อุ๊ยฉันอยากออกเดทกับเรนะมากเลย ความจริงคือนางเอกนัดไอ้คู่มั่นมาด้วย ทุกคนน่าจะพอเดาออกว่าแผนของนางเอกคืออะไรใช่ไหม ต้องทำให้ยายเรนะนี่ใกล้ชิดกับไอ้คู่มั่นแล้วก็ตกหลุมรักกันเพื่อที่จะได้เป็นชู้กัน นางเอกถึงจะหลุดพ้นจากชีวิตเฮงซวย ก็เลยกลายมาเป็นเดท3คน ต้องแสดงท่าทีที่แบบรักใคร่ไอ้คู่มั่นมากเกาะแขนกินนี่ไหมคะ เอานั่นไหมคะ ดูนี่ไหมคุณหล่อมากเลยอย่างนั้นอย่างนี้ โดยที่มียายเรนะเดินอยู่ข้างหลังชื่นชมเพื่อนเวอร์ <laughs> ดูหน้านางเรนะบอกว่า เอ๊ะทำไมวันนี้เธอแบบดูสดใสจังเลยนะ จนเหมือนนักแสดงหน้าใหม่เลย นางเอกก็แบบไม่มีอะไรหรอก ช่วงนี้ทำแต่งานก็เลยแบบไม่ได้ใช้เวลาวันหยุดแบบนี้นานแล้ว ก็เลยแบบสดใสเป็นพิเศษยายเรนะบอกว่าฉันมาขัดจังหวะการเดทของเธอหรือเปล่านางเอกบอกว่าไม่ไม่ไม่ฉันทำให้เธออึดอัดหรือเปล่าเรนะเรนะบอกไม่เลย ประโยคนี้มันเป็นการที่แบบว่าขิงขิงยายเรนะเบาๆเพราะว่าอะไรเพื่อนมาเดทกับแฟน แล้วตัวเธอไม่มีแฟนไงยายเลนะมันก็ต้องแบบอิจฉาตาร้อนใช่ไหมตัดภาพมาทุกคนเที่ยวกันจนถึงกลางคืนแล้วก็มานั่งชมวิวดูเมืองกันนางเอกก็เริ่มปฏิบัติแผนเลยว่าถ้าเราแต่งงานกันอ่ะฉันอยากได้คอนโดใหม่จังเลยโทโมยะคุงอ่ะเล่นคริปโตได้เงินมาตั้งเยอะนี่บักอันนี้ก็เลยได้ทีอ่ะเอามือถือขึ้นมาไหนขิงดูซิว่า ที่ลงไว้เนี่ยคือมันได้กำไรหมดเลย น่าจะได้แบบหน่อๆเป็น 10 ล้านเยนนะ พยายามชักเรื่องเข้าให้แบบเยเรนะมันฟังแล้วหูผึ่งว่าไอเนี่ยโอ้โห เป็นผู้ชายที่แบบเท่ระเบิดเล่นหุ้นรวยอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้อิจฉานางเอกขึ้นมาแล้วมันก็เป็นไปตามแผนที่นางเอกวางไว้ ฉันบอกแล้วว่านางเอกอะเหนื่อยมากเรนะมันเริ่มหัวร้อนแล้วมันเริ่มแบบว่าเห็นนางเอกได้ดีกว่าไม่ได้เว้ยตัดภาพมาที่เหลือเรนะนั่งอยู่กับไอ้คู่มั่นนางก็มองด้วยสายตาที่แบบเหมือนจะกลืนกินไอ้นี่เหมือนกับว่าจะเปลี่ยนเป้าหมายมาหาไอ้คู่มั่นเต็มที่แล้วก็เริ่มจากการอ่อยโดยการเอามือค่อยๆไปไปจักกะจี้เกิดเป็นซีนที่แบบว่าเหมือนจะ spark กัน ตัดภาพวันต่อมาก็คือหลังจากที่นางเอกไปเจอพระเอกแล้วก็บอกว่าเราจะไม่เจอกัน2ต่อ2อีกเนาะนางเอกก็เริ่มเดินเกมเลยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเช้าวันนี้ก็คือพระเอกก็เดินมาเห็นนางเอกเนี่ยกินข้าวกิน breakfast กับไอ้คู่มั่นแล้วก็เรนะกันอยู่แบบสนุกสนาน ซึ่งนางเอกก็ต้องพยายามแบบว่าไม่สนใจพระเอกทั้งสองก็แบบสบตากัน พระเอกก็งงว่าเอ้ยกูทำอะไรผิดนะอ่ะพระเอกก็มีนัดกินข้าวกับน้องนะ ก็บอกน้องว่าเออเนี่ยไปเยี่ยมพ่อไปกินข้าวกับพ่อบ้างสิพ่อเป็นห่วงเพราะเหมือนน้องอ่ะงอนพ่ออยู่ก็เลยแบบออกมาอยู่ข้างนอกยายน้องอ่ะเปิดประเด็นขึ้นมาว่าช่วงนี้อ่ะนางเอกดูแปลกๆไปนะ กลับไปสนิทกับยายเรนาอีก แล้วก็เหมือนพยายามทำให้ทุกคนในบริษัทรู้ว่าเออคบอยู่กับไอ้คู่มั่นอะไรอย่างเงี้ยฉันว่ามันแปลกๆนะ จะปล่อยให้คนที่พี่แอบชอบตั้งแต่อยู่มหาลัยเนี่ยหลุดมือไปอีกเหรอ ว้ายพระเอกเขาเป็นคนซึนที่แบบบอกน้องอยู่เด้อได้เจอคนที่เคยชอบตั้งแต่อยู่มหาลัยอีกครั้งเนี่ยมองยังไงมันก็คือปาฏิหาริย์ยายน้องชงแบบสุดฤทธิ์เด้อพี่ไม่ยอมไปดูตัวที่คุณปู่หาให้ก็เพราะว่าคุณมิสะใช่ไหมฉันจะบอกพี่ให้นะ ถ้าพี่ปล่อยให้ปาฏิหาริย์ครั้งนี้มันหลุดมือไปอีกอ่ะพี่ก็โง่เกินเยียวยาแล้วพระเอกบอกว่ารู้นะ ว้ายอ้าวพี่รู้ตัวนี่นาตัดภาพมาที่แบบคู่มั่นมั่นหน้ามากโอ้ยอย่างเป๊ะดูมีการชมเจ้าของอีกโอ้ยเนาะที่เรนะเคยบอกว่าช่วงแต่งงานอ่ะผู้หญิงก็จะลังเลเป็นพิเศษแต่ฉันว่าสำหรับมิสามันไม่ใช่หรอกนะเพราะว่าเพิ่งไปออกเดทกันมาแล้วมิสาทำตัวแบบหวานแหววใส่หน้ายายเรนะก็แบบจ้า และยายเรนะก็เริ่มเสียมแต่ละอย่างว่าแบบนางเอกอ่ะเล่น IG แล้วนะมีแท็กแล้วก็แบบว่าพูดคุยกับพระรองใน IG ด้วยตายแล้วฉันขอโทษนะไม่รู้ว่าแบบมิสายังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับคุณมิสายังไม่ได้ follow คุณหรออุ๊ยไม่หรอกมั้งแต่จะว่าไปนะมิสาเคยเล่าให้ฟังด้วยแหละว่าหัวหน้าซูซูกิจีบมิสาด้วยเซียมสองมาอีกแล้วเรื่องนี้มิสาก็ไม่ได้เล่าให้คุณฟังหรอฉันขอโทษด้วยจะไม่บอกใครฉันจะเก็บไว้เป็นความลับคนเราน่ะต่อให้ไม่อยากเป็นเหมือนพ่อแม่สุดท้ายลูกไม้ก็หล่นไม่ไกลต้นเลยนะพูดอะไรพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงคือตอนนี้นางเอกฉันอะทำ OT อยู่ไงไอ้คู่มันมันก็เลยละลิกละลีมีเวลาไป drink กับยายเรนาได้เลิกงานพอดีไม่อยากเผชิญกัน2ต่อ2แต่พระเอกฉันไม่ให้ไปจะคุยกับนางเอกแล้วนางเอกฉันบอกว่าไม่ได้สุดท้ายมีการรั้งยื้อยุดแล้วก็แบบ ฉันอยากไปนะ จับดีๆไม่ได้ต้องไปจับตรงแบบว่านิ้วก้อยอะไรอย่างนี้โอ๊ยพระเอกบอกว่าผมจะช่วยคุณเองครับนางเอกอึ้งช่วยอะไรทุกคนที่เคยดูแล้วต้องไม่งงแต่นางเอกฉันยังงงอยู่เพราะว่านางเอกฉันยังไม่รู้ความลับของพระเอกอย่าพูดเหมือนว่าเข้าใจถ้าคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยถ้าฉันเอาแต่พึ่งพาคนอื่นก็ไม่ต่างอะไรกับเมื่อก่อนฉันไม่ต้องการให้ใครช่วยทั้งนั้นและนางก็ดึงมือพระเอกให้ปล่อยยิ้มสยองมาแต่ไกลก็มารับนางเอกกลับบ้านคู่มันมันก็พูดไปแล้วก็ถามว่าทำไมห้องของนางเอกอะต้องเปลี่ยนกุญแจใหม่อ๋อฉันทำกุญแจหายอะทีเนี้ยมันก็เลยวกเข้าเรื่องเลยว่าเมื่อกี้ฉันไปรับเธอที่แผนกมาและฉันก็เห็นภาพว่าเธอสองคนจับมือกันอยู่แล้วทำไมต้องจับมือเอาแล้วมันเริ่มหึงนางเอกแล้วเอานะไปคุยกันที่ห้องก็ได้นางเอกสะบัดมือบางนี่ก็เริ่มอารมณ์ขึ้นทำไมต้องระแวงขนาดนั้นในเมื่อตอนเดทกันเรายังมีความสุขกันอยู่เลยทำไมถึงกลับห้องเธอไม่ได้มีอะไรมีใครซ่อนอยู่หรือว่าพระรองซ่อนอยู่ในห้องของเธอเหรออ้างตัวเป็นว่าทำโอทีแต่จริงๆอ่ะแอบไปหาผู้ชายมาใช่ไหมลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นสินะแม่เธอทิ้งครอบครัวและหนีไปกับผู้ชายนางเอกแบบใครเป็นคนเล่าให้ฟังใครจะเล่าก็ไม่สำคัญนางเอกจะเดินหนีแต่แบบคู่มั่นไม่ปล่อยค่ะอย่าทำให้ฉันต้องมีน้ำโมโหนะ <gasps> ไอ้คู่มั่นตบนางเอกคว่ำเลยอ่ะอันนี้คือ red flag แบบมากๆเลยเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้หรือไม่ว่าเขาจะแบบอ้างว่าตัวเองเมาหรือเขาจะอ้างว่าอะไรคือมนุษย์เราเนาะมันต่างจากสัตว์เดรัจฉานตรงที่ว่าเราสามารถยับยั้งชั่งใจได้สงสารนางเอกนางกลับมาที่ห้องแล้วก็แบบเจ็บใจมากที่แบบชีวิตต้องกลับมาเฮงซวยแบบนี้นางก็เริ่มแบบปวดท้องก็เลยทำให้นางเนี่ยคิดไปถึงตอนที่แบบนี่ฉันจะเริ่มป่วยอีกแล้วเหรอเส้นเรื่องมันจะไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหมนางเอกก็หน้าตาแบบเม่อๆแล้วก็นั่งกินข้าวกับยายเรนะอยู่เมื่อวานมีเรื่องกับคู่มั่นมาเหรอที่จริงอ่ะเขามาปรึกษาฉันว่าสงสัยเรื่องมิสากับพระรองผู้ชายเนี่ยก็ขี้หึงอย่างนี้เลยนะนางก็รับบทว่าเป็นเพื่อนที่ดีฉันอยากให้มิสาลองคิดดูอยากให้มิสามีความสุขนะจะแต่งงานกับคู่มั่นจริงๆเหรอวาซานพอเลิกงานนางเอกก็มาที่ร้านอาหารของพระรองนะคะแต่ปรากฏว่าก็เห็นว่าคู่มั่นเนี่ยมารออยู่ที่ร้านอาหารแล้วมันก็มาขอโทษขอโพยว่าฉันขอโทษจริงๆนะเมื่อวานคือแบบเมาไปนิดหน่อยก็เอาใบจองคอนโดเนี่ยมาให้ดูว่านี่ไปจองคอนโดมาแล้วนะจะกลบเกลื่อนเรื่องที่ทำผิดไว้ นางเอกก็เลยบอกว่านี่เธอคิดว่าแค่คำขอโทษอ่ะมันจะทำให้เรื่องมันดีขึ้นฉันจะยกโทษให้นายได้อย่างนั้นเหรอไอ้นี่ก็เลยเริ่มโมโหว่าขอโทษแล้วทำไมนางเอกยังไม่ยกโทษให้เธอจะชวนทะเลาะไปถึงไหนทำเป็นโมโหกบเกลื่อนฉันพอยอมเขาหน่อยก็เลยเอาแต่ใจตัวเองใช่ไหมทั้งที่เธอเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดฉันไม่ไปแล้วและฉันจะไม่แต่งงานแล้วก็เราเลิกกันเถอะนางเอกปึ้งและก็หยิบเอกสารคอนโดอาจจะไปยกเลิกก็จะตัดกลับไปฉากที่สำคัญแล้วคือนางเอกอาจจะไปคอนโดใหม่ที่จองกันไว้ซึ่งมันเป็นคอนโดที่นางเอกถูกผลักลงมาตุยในชีวิตครั้งที่แล้วตัดภาพมาที่พระเอกเดินออกมานอกตึกก็มาเจอยายน้องพอดีวันนี้ฉันจะชวนมิสะไปดื่มแต่ว่ามิสะทำตัวดูแปลกๆเขาบอกว่าจะมาช้าหน่อยเพราะว่าจะไปยกเลิกคอนโดพระเอกบอกว่าคอนโดเหรอยายน้องบอกคอนโดในฮงโจพระเอกก็นึกขึ้น <gasps> ไม่ได้รีบวิ่งไปเลยยายน้องงงว่าพี่ฉันจะไปไหนตัดภาพมาที่นางเอกก็คือถึงคอนโดพอดีอันนี้ก็ไม่เข้าใจนางเอกเหมือนกันว่าทำไมนางเอกจะต้องมาคอนโดที่เกิดเหตุด้วยตัวเองไม่ค่อยเข้าใจพอยว่าทำทำไมเพราะว่าไม่ได้มีใครบังคับนางก็เริ่มเดินขึ้นไปคอนโดมันทำให้ remind ถึงเหตุการณ์ในชาติที่แล้วเคยอยู่คอนโดนี้ไงนางเอกเอาแล้วนางเอกฉันเริ่มสติไม่อยู่กับเนื้อ panic แล้วแล้วก็เริ่มเหมือนเห็นภาพซ้อนทั้งเยเรนะแล้วก็ไอ้คู่หมั้น bye bye มิสะคือประโยคเดียวกันกับที่เยเรนะบอกมิสะก่อนที่จะผลักยายมิสะลงไปตุยในชาติที่แล้วโอ้เห็นไหมพระเอกสุดที่รักของฉันขี่ม้าขาวมาช่วยนางเอกได้ทันเวลาสรุปแล้วก็คือเมื่อกี้นางเอกเห็นภาพหลอนเด้อไม่ได้มีไอ้คู่หมั้นหรือว่าเยเรนะมาเลยทุกคนพอจะเดาได้หรือยังว่าความลับของพระเอกคืออะไรผมจะไม่ยอมให้คุณตายอีกแล้วหมายความว่าอะไร ใช่ค่ะเรื่องจริงในชีวิตที่แล้วนะคะพระเอกอ่ะเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ตอนนางเอกอ่ะตกลงมาตุยต่อหน้าต่อตาพระเอกฉันน้ำตาจะไหลจบเดินเรื่องได้เร็วมากสะใจเราไปต่อกัน EP 5 ค่ะ